สวัสดีครับท่านที่เข้ามารับชมนะครับผมครูพรเทพพัดเปลี่ยน จากโรงเรียนฝึกอาชีพกรุงเทพมหานครหลวงพ่อทวีศักดิ์ สำหรับวิดีโอคลิปนี้นะครับครูก็จะนำท่านที่ชอบศึกษาหาความรู้ เพื่อจะนำความรู้ที่ได้รับไปใช้ในการบำรุงดูแลรักษาซ่อมแซมแก้ไขหรือว่าจะลองฝึกหัดเปลี่ยนอะไหล่รถจักรยานยนต์ในเบื้องต้นด้วยตัวของท่านเองนะครับ ก็กลับมารับชมอีกครั้งหนึ่งกับรถ HONDAMOOVE คันเมื่อวานที่ทางลูกศิษย์แต่ว่าเป็นลูกศิษย์ต่างแผนกเนี่ย เขามาขอให้ครูเนี่ยช่วยเปลี่ยนผ้าดิสเบรกหน้า ซึ่งจากการตรวจสอบเมื่อวานเนี่ยผ้าดิสเบรกหน้าก็คือยังหนาอยู่แต่ที่มันมีเรื่องของเสียงดังก็คือส่วนหนึ่งคือเกิดจากสลักขาคาลิปเปอร์เนี่ยมันติดตายแล้วก็พบปัญหาคือจานดิสเบรกเนี่ยมีการคดเล็กน้อย เมื่อวานก็ได้ให้โจเนี่ยทำความสะอาดสลักขาคาลิปเปอร์ ใช้จระบีเฉพาะงานหล่อลื่นแล้วก็ขัดทำความสะอาดลูกสูบให้ทำความสะอาดผ้าเบรกให้แล้วก็ส่งงานคืนนักศึกษาไปนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง น้ำมันเฟืองท้ายพร้อมไส้กรองอากาศ ซึ่งวันเนี้ยเช้าวันเนี้ยวันพุธอ่านักศึกษาก็มาแจ้งว่าคือรถมีการขับขี่ดีขึ้น นะขณะเขาเป็นสุภาพสตรีคือเขารู้สึกได้นะว่ารถมันขับขี่ดีขึ้น นะครับอัตราเร่งอะไรมันมันดีขึ้นอ่ะแน่นอนมันต้องดีขึ้นเพราะว่าของเก่าไส้กรองอากาศมันสกปรกอุดตันแล้วน้ำมันเครื่องมันก็เสื่อมสภาพนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับอ่านักศึกษาเนี่ยก็มาแจ้งให้ครูเนี่ยนะครับเปลี่ยนหลอดไฟท้ายกับไฟเบรกซึ่งเมื่อวานก็ต้องถือว่าเป็นความบกพร่องของครูนะครับที่ไม่ได้ตรวจสอบให้ละเอียดด้วย แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือนะครับนักศึกษาเนี่ย จะให้ครูเนี่ยเปลี่ยนยางนอกนะคือครูไปตรวจสอบแล้วเนี่ยนะครับยางของเขาเนี่ย อ่านะฮะเป็นยี่ห้อ Maxing นะฮะยี่ห้อ Maxing แล้วเปลี่ยนที่ยางเส้นนี้นะผลิตขึ้นในสัปดาห์ที่สามสิบห้า ปีสองพันยี่สิบสี่ นะครับก็ประมาณเกือบไปปลายปีของปีที่แล้วอ่ะปีหกเจ็ดอ่านะฮะเนี่ยยางยังดอกสวยดอกเต็มยังดีอยู่เลยแต่เจ้าของบอกว่าหนูจะให้ครูเนี่ยเปลี่ยนยางให้ด้วย ครูอธิบายอย่างนี้ว่าถ้าในกรณีอย่างเนี้ยถ้าถ้าไปเจอร้านเจอช่างที่ไม่ได้มีจรรยาบรรณในอาชีพเนี่ย นะยิ้มยิ้มคำพูดอดีตลูกศิษย์นะถือว่าทำไมครับเสร็จโจรเข้าทางโจรเลยก็ทำไมเลยครับก็เปลี่ยนให้ แล้วก็เก็บยางเส้นนี้ทำไมครับไปล้างทำความสะอาดเอามาขายเป็นยางเปอร์เซ็นต์ยางมือสองเหมือนที่อดีตลูกศิษย์ครูเคยเจอ เอายางที่ปะมาแล้วเนี่ยแล้วมันบวม แล้วมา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  จะใช้คำว่าหลอกก็ไม่ถูกเหมือนกันนะเอามาขายให้คนที่เขาไม่ค่อยมีตังค์ใส่ แล้วลูกศิษย์ครูที่เป็นผู้หญิงเนี่ยพอใส่ยางไอ้เส้นที่เขาปะมาเนี่ยแล้วมันบวมปูดมาอย่างนี้นะพอขี่มันกระเด้งกระดึงกระดึงกระดึงแต่ยางของเขาเนี่ยดอกของเขายังดีเนี่ยเนื้อยางครูเอานิ้วจิกเอาเล็บจิก เนื้อยางยังนุ่มดอกหรือร่องยังเต็มเลยนะครับ อ่ารอยปะแทงไหมข้างนอกอะไรนี่ไม่มีเลย
อืมสภาพ
แต่อย่างว่านะครับคือเขาเป็นผู้หญิงเป็นสุภาพสตรีคือเขาไม่รู้ นะประมาณนี้ทีนี้มาดูครับเดี๋ยวครูจะวานพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจครับ งานง่ายๆเรื่องง่ายๆแต่เป็นเรื่องของความปลอดภัยเปิดซิงแจอ่ะ รุ่นนี้เปิดซิงแจไฟท้ายหรือไฟหรี่ไม่ติดนะครับอ่ะบีบเบรกเบรกหน้า
หน้าก่อน
เบรกหน้าก่อนเห็นไหมหลอดไฟเบรกจะติดแค่หลอดซ้ายหลอดเดียวอ่ะบีบเบรกหลัง ติดหลอดซ้ายหลอดเดียว ติดเครื่อง อ่าเห็นไหมไฟท้ายหรือไฟหรี่ไม่ติดอ่ะบีบเบรกหน้า เบรกหลัง โอเคนะสรุปว่าคันเนี้ยดับเครื่องครับเห็นควันครับ คันเนี้ยหลอดไฟเบรกด้านขวา ขาด หลอดไฟท้ายหรือหลอดไฟหรี่ขาดนะมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย อ่าคนที่ติดตามชมครูมาตลอดคือครูบอกว่า ครูก็วางแผนเตรียมตัวไว้ในอนาคตเพื่อรองรับการเกษียณอายุราชการ ครูก็ไปซื้อที่ไว้ที่สุพรรณกับที่กาญ แล้ววันหยุดราชการเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดทางราชการอื่นๆเนี่ยถ้าครูว่างครูจะไปทำไร่ ครูออกจากบ้านที่กรุงเทพตอนเช้าพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างมองเห็นรถมอเตอร์ไซค์คนเดินข้างทางสบายๆแต่พอตอนครูกลับจากไร่เนี่ยครูออกจากไร่โดยส่วนใหญ่ก็ประมาณห้าโมงกว่าๆแล้วถ้าเกิดยิ่งเป็นหน้าหนาวเนี่ยสี่โมงกว่าๆห้าโมงเนี่ยมืดเร็วใช่ไหมครับหน้าหนาวมืดเร็วสว่างช้า พอเวลาขาขับรถกลับบ้านเนี่ยเราจะเจออะไรฮะชาวไร่ชาวนาชาวสวนหรือชาวบ้านแถวๆนั้นเนี่ย เขาขับรถ นะบางคันไม่มีไฟท้ายไม่มีไฟเบรก บางคันไม่มีไฟหน้าและบางคันไม่มีทั้งไฟหน้าไฟท้ายไฟเบรก นั้นวันไหนถ้าเกิดว่าแฟนครูไปด้วยเนี่ยคือครูจะต้องบอกเลยว่าช่วยมองหน่อย เพราะว่าโดยส่วนใหญ่ชาวไร่ชาวนาก็จะใส่เสื้อสีอะไรครับสีกรมท่าสีดำสีเทาๆมืดๆทึบๆซึ่งมันจะสังเกตยาก นั้นถึงได้บอกว่าไฟหน้ากับไฟท้ายเนี่ยมันเป็นเรื่องของความปลอดภัย นะไม่ไม่ห่วงตัวเองก็ห่วงคนอื่นบ้างคนที่ใช้รถคนอื่นเนี่ยมันจะเกิดอุบัติเหตุได้ง่าย นะครับแล้วรถมอเตอร์ไซค์ถ้าจดทะเบียนครบห้าปีเวลาไปตลอเนี่ยหลอดพวกนี้ไม่ติดตลอที่เขาเข้มงวดเขาปฏิบัติตามกฎของขนส่งเขาก็จะไม่ให้ผ่านก็จะต้องมาทำการแก้ไข อ่ะเดี๋ยวคันนี้ถ้าเราจะเปลี่ยนสมมุตินะครับท่านผู้ชมที่เข้ามาชมเนี่ย แล้วท่านใช้รถ HONDAMOOVE อยู่เดี๋ยวเรามาดูว่ามันมีขั้นตอนเปลี่ยนอย่างไรอ่ะขั้นแรก นะฮะ ครูจากตำแหน่งนี้นะฮะลูกกุญแจเสียบเข้าไปนี่คือตำแหน่งออฟ บิดกุญแจหนึ่งแก๊ก เสร็จแล้วกดมันจะมีสวิตช์กด อ่ะเปิดเบาะอ่ะเดี๋ยวครูกดเบาะใหม่ อ่ะอันนี้เบาะล็อกเบาะล็อก เสียบกุญแจเปิดกุญแจหนึ่งแก๊กกดที่สวิตช์ตัวนี้ นี่เบาะจะเปิด นะ พอเบาะเปิดเสร็จเรียบร้อยอ่ะเดี๋ยวครูพามาดูนะครับ เราเปิดเบาะเรียบร้อยปุ๊บ เราจะเจอสกรูเกลียวปล่อยอยู่สองตัว อ่ะ คลายสกรูเกลียวปล่อยครับ เวลาคลายเสร็จระวังสกรูมันร่วงหล่นลงไปนะครับเดี๋ยวจะต้องมานั่งหาสกรูกันอีก อ่าทีนี้พอเราคลายสกรูเกลียวปล่อยเสร็จปั๊บเดี๋ยวเราจะทำการเปิดนะครับฝาปิดตัวนี้ พอเราเปิดฝาปิดตัวนี้เดี๋ยวพื้นที่ข้างหลังตัวนี้มันจะโล่งนะครับเราจะได้เอามือไปล้วงขั้วหลอดได้นะครับอ่า อ่าพี่ปุ้ยมาทำท่าใหม่ครับ ท่านดูนะฮะ หงายมาก่อนครับหงายมาก่อนนี่นะฮะทางด้านใต้มันจะมีเขี้ยวอยู่ อ่าอันนี้เขี้ยวมันหักไปแล้วนะนี่หนึ่งสองสามนี่มีอยู่แค่
ใช่มี
สองเขี้ยวอ่ะมีอยู่เหลืออยู่แค่เขี้ยวเดียวจากสามเขี้ยวเนี่ยนะครับ
นี่ไงข้างหน้า ข้างหน้าสองอ่ะ
ในนี้ไม่มีเศษซากอะไรนะครับไม่มี
มีสามเขี้ยว
อ่า
ทำท่าเฉย ปึ๊บ หน้านี้มันมีเขี้ยวอยู่
สอดเข้าไปก่อนครับสอดเข้าไปนี่นะฮะ
ปึ๊บ
เราคลายสกรูเกลียวปล่อยเสร็จเรียบร้อยนะครับให้เราดึงนะครับดึงฝาปิดตัวเนี้ยถอยหลังมา ดึงถอยหลังนะครับอย่างงัดนะครับดึงถอยหลัง พอเราดึงถอยหลังมาเสร็จฝาปิดตัวเนี้ยมันจะหลุดออกนะครับย้ำนะอย่างงัดนะครับดึงถอยหลังเพราะว่า ไอ้เขี้ยวที่ครูบอกสามเขี้ยวเนี่ยมันจะเข้าอยู่เนี่ยนะครับ
มันล็อก
หนึ่งสองสามนะครับแต่นี่คือมันมีเหลืออยู่แค่เขี้ยวเดียวนะครับ เนี่ยจากนั้นนะครับตรงเนี้ยพื้นที่มันจะเปิดโล่งนะครับแล้วเดี๋ยวครูจะให้ดูนะครับนะโดยส่วนใหญ่พวกรถออโต้เนี่ยนะครับตรงซุ้มทางด้านท้ายเนี่ยแถวแถวบางโคลนหลังเนี่ย มันก็แปลกนะครับหนูเนี่ยมันชอบเข้ามามาซุกมาทำรังมากัดมาแทะ
มีรอยกัดเยอะเลย
อ่านะครับ คันนี้
นี่
ก็จะเห็นสายไฟแหว่งแหว่งอยู่พอสมควร
หนึ่งสองสาม
ทีนี้เดี๋ยวเราจะปลดนะครับมีอะไรบ้างครับมีไฟท้ายหรือไฟหรี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวขวาก็เอามือเราเนี่ยจับแล้วก็บิดนะครับ
ไฟ
อ่า
เบรกข้างขวา ตัว กลาง
จับแล้วบิดซ้ายนะครับบิดซ้ายนี่นะฮะจะได้หลอดออกมา นี่นะสองหลอดทีนี้เดี๋ยวครูขออนุญาตดูหลอดนี้ไปด้วยเลยนะครับ เดี๋ยวจะท่านไหนจะได้เปลี่ยนเป็นหลอดประเภทไซส์เดียวกันวัตต์เดียวกันไปหมดเลย อ่ะ ดึงหลอดออกมาครับ อืม อ่ะดึงหลอดไฟไฟท้ายออกมาครับ อ่ะ แล้วก็ดึงหลอดไฟเลี้ยวเลี้ยวซ้ายครับ
ไฟไฟไฟท้าย
เลี้ยวซ้ายครับ
ซ้ายอาจารย์ ซ้าย
ก็นี่ไงผมปลดออกมาให้แล้วให้ดึงหลอดออกครับ
อันนี้มันเป็นไฟเบรกซ้ายอาจารย์
อ่าโทษทีฮะนะฮะ หลอดไฟเลี้ยวซ้ายนะครับ ก็จะเห็นว่าตอนนี้มันจะมีหลอดหัวโตนะครับสองหลอด ส่วนอันนี้จะเป็นหลอดหัวเล็กซึ่งตรงนี้คือครูยังไม่ยืนยันนะว่ามันคือหลอดสเปคเดิมมันหรือเปล่าหรืออย่างไรนะครับแต่ที่แน่ๆมันขาดไปสองนะเดี๋ยวครูจะขออนุญาตตรวจสอบต่อว่าหลอดไอเนี้ยมันถูกต้องตามสเปคไหมนะครับขออนุญาตหยุดวิดีโอสักครู่หนึ่ง อ่านะครับกลับมารับชมกันต่อนะครับครูก็ไปตรวจสอบนะครับรายละเอียดมานะครับก็คือหลอดไฟท้ายหรือหลอดไฟหรี่เนี่ย ใช้หลอดสิบสองโวลต์ห้าวัตต์ ส่วนหลอดไฟเลี้ยวซ้ายขวาเนี่ยนะครับโทษหลอดไฟเบรกนะครับพูดผิดหลอดไฟเบรกหลอดซ้ายหลอดขวาเนี่ยใช้หลอดสิบสองโวลต์สิบวัตต์นะฮะทีเนี้ยไอตัวหลอดไฟหรี่เนี่ยหรือหลอดไฟท้ายเนี่ยอันนี้เราไม่ต้องเช็คเลยก็ได้เพราะว่ามันทำไมครับเนี่ย มันดำปีไปละ ส่วนไอหลอดไฟเบรกข้างขวาเห็นไหมฮะอันเนี้ยก็ดำดำละ
อันนี้ขาดแล้ว
นะครับอ่าขาด พี่ปุ้ยเขาตรวจสอบไปแล้วนะครับเดี๋ยวครูขออนุญาตวางไว้ตรงนี้
ได้หลอดเดียว หลอดนี้หลอดเดียว
อ่า ก็คือมันจะเหลือแค่หลอดหลอดเดียวเท่านั้นทีนี้เดี๋ยวครูเนี่ยจะขอเปลี่ยนไปเลยนะครับให้มันสเปคเดียวกันเหมือนกันหมดเลยนะครับอ่ะ ก็จะเริ่มจากเอาหลอดไฟหรี่ก่อนนะครับหลอดไฟหรี่หรือหลอดไฟท้ายอ่ะเสียบครับ
ท้าย
อ่ะเราก็เอาหลอดเสียบ แล้วเดี๋ยวตอนเวลาเราจะใส่กลับนะครับเนื่องจากเราเอามือเราเนี่ยไปจับเราจะต้องใช้กระดาษนะครับได้โทษใช้ผ้าแห้งๆสะอาดหรือทิชชู่เนี่ย
ต้องผ้า
ทำการทำไมครับเช็ด
เช็ดอีกที
อ่าใส่หลอดไฟไฟเบรกซ้ายขวาเลยครับ เดี๋ยวครูขออนุญาตมายืนถ่ายจากตรงนี้ ระวังนะครับบางทีหลอดที่เราซื้อมาตัวแก้วมันไม่ดีนะครับไปจับไปกดแรงๆอาจจะแตกบาดมือเราได้
แข็งแล้วด้วยขวด ปึ๊บอ่ะอันนี้ได้ละ
อ่ะ เดี๋ยวก่อนจะใส่กลับเดี๋ยวเราตรวจสอบจากข้างนอกกันเลยนะครับเปิดสวิตช์กุญแจ อ่า อ๋อปรากฏว่ารุ่นนี้นะครับเปิดสวิตช์กุญแจนี่ไฟท้ายหรือไฟหรี่ติดได้เลยนะครับ โอเคนะนี่ชัดเจนติดแล้วนะครับทีนี้เดี๋ยวเรามาดูไฟเบรกครับเบรกหน้า
เอาเบรกหน้าก่อนปึ๊บ ปึ๊บ
อ่าติดสองหลอด เบรกหลัง อ่าติดสองหลอดนะชัดเจนนะครับตอนนี้สมบูรณ์นะครับทีนี้อย่างที่ครูบอกว่าติดสวิตช์แจครับก่อนเราจะเอาขั้วหลอดใส่เข้ากับตัวโคมไฟท้ายเนี่ย เอาผ้าแห้งสะอาด นะครับหรือ ทิชชู่นะครับเช็ดที่ตัว แก้วมันนะครับ เพราะว่าคราบไขมันเราเนี่ยจะทำให้หลอดเนี่ยมันเสียได้ง่าย เดี๋ยวช่วงนี้ครูขออนุญาตหยุดวิดีโอไว้นะครับ อ่ะกลับมารับชมกันต่อนะครับตอนนี้ครูก็เอาทิชชู่นะครับเช็ดที่หลอดไฟ แล้วก็ใส่ขั้วหลอดนะครับเข้ากับตัวโคมไฟเรียบร้อยนะครับก่อนที่เราจะปิดฝาท้ายนะครับเดี๋ยวเรามาตรวจสอบกันอีกทีนึงว่าผ่านไหมพี่ปุ้ยเปิดสวิตช์กุญแจ อ่ารุ่นนี้นะครับ <laughs> คือเปิดสวิตช์กุญแจแล้วไฟท้ายติดเลยนะครับอ่าบีบเบรกหน้า อ่าติดครบสองหลอดบีบเบรกหลัง อ่าโอเคนะตอนนี้ผ่านถูกต้องตามมาตรฐานนะครับ
ก็เปิดแล้วเดี๋ยว
อ่า โอเคทีนี้เราจะทำการปิดฝาท้ายแล้วครับอ้าว ปิดสวิตช์แจก่อนครับ อ่า เวลาปิดฝาท้ายเราก็ดูนะครับมันจะมีเขี้ยวทางด้านข้างสองเขี้ยวนี่นะครับ หนึ่ง สองเขี้ยวนี้จะต้องเข้าเสียบกับตรงนี้นะครับนี่ตรงนี้ อ่าแล้วไอ้สามเขี้ยวข้างหลังเนี่ยที่ครูบอกเนี่ยนะครับ
เหลือเขี้ยวเดียว
ตอนนี้มันเหลืออยู่เขี้ยวเดียวนะครับอันนี้ไม่ใช่ว่าครูมาทำหักกันนะครับอ่า ประกอบครับ วางให้แนบสนิทแล้วดูตำแหน่งให้ดีครับแล้วดันเข้า อ่า นี่นะฮะ
เอาล็อก
พอเราดันเข้าไปเสร็จแล้วตรวจสอบนะครับมันสนิทเรียบร้อยไหมนะครับอ่า
เนี่ยมันล็อก
ถ้าสนิทเรียบร้อยเสร็จก็เอาสกรูเกลียวปล่อยมาทำไมครับจัดการใส่คืนกลับ เวลาจับสกรูมาก็ระวังพลาดสกรูร่วงลงไปในเปลือกหรือชุดสีนะครับต้องมานั่งแกะหาสกรูเกลียวปล่อยอีก อ่ะเรียบร้อยนะครับอ้าว ปิด U-Box ปิดเบาะ อ่ะตรวจสอบอีกทีนึงครับเปิดสวิตช์กุญแจ ไฟท้ายติดหรือไฟหรี่ติดไฟเบรกหน้า ติด ไฟเบรกหลังติดโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับการเปลี่ยนหลอดไฟท้าย นะหลอดไฟท้ายหรือหลอดไฟหรี่นะมันเรียกอยู่สองชื่อนะครับแล้วก็หลอดไฟเบรกของรถ HONDAMOOVE ของรถนักศึกษานะครับ ท่านใดที่ใช้รถยี่ห้อนี้รุ่นนี้อยู่ถ้าเกิดในกรณีหลอดไฟท้ายหลอดไฟเบรกท่านติดไม่ครบ ก็นำความรู้ตรงนี้ไปแก้ไขนะครับให้ขับขี่ได้อย่างปลอดภัย ขอขอบคุณท่านที่ติดตามรับชมคลิปนี้จนจบขอบคุณมากเลยนะครับสวัสดีครับ